เราตัดสินใจเดินเข้ามาในธุรกิจ เข้ามาร่วมกันในธุรกิจนี้ก็คือ Join Coin เนี่ยก็เพราะเราเห็นโอกาสเห็นเป้าหมาย ผมก็เลยบัญญัติไว้ว่าคนเข้ามาทำธุรกิจที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้แค่เป็น Independent Distributor อย่างเดียวนะเรากำหนดบัญญัติไว้ในฐานะท่านเป็น เจ้าของเจ้าของนี่ก็คือว่าท่านได้ครอบครองความหมายเขาเจ้าเจ้าของก่อนนะครับนั้นที่ผมพูดคำว่า Networkship ก็คือความเป็นเจ้าของเครือข่าย แล้วก็พูดคำว่า entrepreneurial ก็คือว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นผู้ประกอบการเนี่ย entrepreneur networkship นะครับหรือ enterprise networkship ก็ค่อยพัฒนามา enterprise ก็คือผู้ประกอบการนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านเข้ามาทำธุรกิจที่นี่เนี่ย ไม่มีใครใช้ท่าน ท่านได้ใช้ใช้โอกาสใช้เวลาใช้เส้นทางใช้ชีวิตใช้สิ่งที่ท่านอยากจะใช้ด้วยศักยภาพของท่านสองสิ่งก็คือตัวท่านกับ อะไรครับ จิตใจ คิดตามด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อครู่นะฮะเนื้อหาดีๆที่ท่านเรียนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เราได้เรียนเราได้รับรู้ก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่อง valuation หลายคนก็ฟังเรื่อง valuation มานานแล้วจำได้ไหม คำว่า valuation คือเรื่องนี้ครับเรื่องของคุณค่าอย่างคำว่า V ลบ P สี สีฟ้าบนเนี่ยนะ ฟ้าอมม่วงเนี่ยนะ ก็ใช้คำว่า value to customer หรือ ไอ้ V value to customer กับ price ลบกันเป็น ตัวนี้เขาเรียกว่า V ลบ P เห็นไหม V ลบ P ตัวไหนครับตัวบน consumer surplus เห็นไหม V ลบ P ตัวนี้นะ ก็มาจากคำว่า consumer surplus ก็คือส่วนข้างบนเนี่ย ส่วนข้างบนที่เป็นสีม่วงเนี่ยไอ้นั้นไม่มีแล้วมันถ่านมันมันสภาพไม่ค่อยดีอ่ะ เราซื้อถ่านก้อนใหม่มีไหม ลองดูก้อนนี้ดิ ไอ้ consumer surplus เนี่ยหมายความไงคือสิ่งที่ลูกค้าเนี่ย ได้มากกว่า คือสิ่งที่ลูกค้าเนี่ย consumer คือแปลว่าลูกผู้บริโภค surplus ก็คือสิ่งที่เพิ่มขึ้น ความหมายคือเวลาลูกค้า V คือ value V ทั้งหมดคือ valuation คือ valuation คือเมื่อลูกค้าได้คิดพิจารณาแล้วว่า pricing ที่เขาจ่ายไปเนี่ยนะ บวกด้วยต้นทุนด้วย pricing ก็คือราคา price นะครับ ราคา price ทั้งหมด แต่ถ้าบอกว่า margin คือนี้ครับ price ลบด้วย C ก็คือ cost ต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่ลดจากราคาเป็นกำไรที่ผู้ประกอบการได้ หรือในฐานะที่เราขายของ แต่ value ก็คือ value ลบ P ก็คือมูลค่าเพิ่มก็คือ value คือ consumer surplus สิ่งที่ลูกค้าได้มากกว่า ลบด้วยราคา เช่น ฉันจ่ายอันเนี้ยจ่ายแล้วนะ แต่ได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นคือมากกว่าที่จ่าย เวลาเราเริ่มคำว่า initial state ก็คือจุดเริ่มต้น สถานภาพที่เขาเรียกว่าฐานที่เริ่มต้น จุดเริ่มต้นคำว่า initial คือจุดเริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ย ถ้าคิดถ้าบอกว่า V ลบ P เท่านี้นะครับ แต่ตัวนี้คือกำไรนะครับ อันนี้คือกำไรนะครับ อันนี้คือกำไรเหมือนกัน อันนี้คือต้นทุน เห็นภาพนะครับ ถามว่าสองทฤษฎีนี้คุณอยากเป็นใคร ทฤษฎีนี้เราบอกว่า V คือ valuation อันนี้การนี้อะไรมากกว่ากัน ทฤษฎีที่หนึ่งเพิ่มราคา valuation น้อยลง value value เอ่อเขาเรียก consumer surplus น้อยลง กำไรเพิ่มขึ้น อันนี้มากกว่าไหม อันนี้กำไรเพิ่มขึ้น ทฤษฎีที่สอง option ที่สอง สองกับหนึ่งต่างอย่างไร ดูให้ดีนะครับ option ที่หนึ่งขายแพงกว่า option ที่สอง option ที่สองให้ consumer surplus เพิ่มขึ้น เพราะลดต้นทุนลงมา แต่ V เพิ่มขึ้น value เพิ่มขึ้น ลูกค้าจ่ายในราคาที่ถูกลง ทฤษฎีนี้เพิ่มราคา แต่ให้ลูกค้าน้อยลง cost เพิ่มขึ้น margin เท่าเดิม หนึ่งกับสอง margin เท่ากัน แต่ที่ดีที่สอง consumer consumer surplus เพิ่มขึ้น แต่ไปลดต้นทุน ถามว่าลูกค้าชอบอะไร V หนึ่งกับ V สองต่างยังไง option ที่หนึ่งฝั่งขวา option ที่สองฝั่งซ้าย ขวาหรือซ้ายดี จะไปซ้ายหรือไปขวาดี งงๆอยู่ หนึ่งเนี่ย price อยู่ตรงนี้ price หนึ่งกับ price สองต่างไง price หนึ่งราคาแพงกว่า price สองถูกกว่า แต่ price หนึ่งสีม่วงเห็นไหมฟ้าอมม่วงเนี่ย มี value น้อยกว่าสอง เพราะสองบอกว่าให้ value เช่นโปรเยอะ แต่ price แพง price แพงแต่ value น้อยโบน้อย แต่ให้ cost เยอะ cost เยอะ เช่นอาจจะมี ingredient ให้วัตถุดิบเยอะ ให้สินค้าต้นทุนเยอะ ให้นู่นให้นี่เยอะ ต้นทุนสูง แต่คำว่า cost เนี่ยอาจจะมีหลายอย่างนะ cost อาจจะมาเรื่องของเงินทุน ดอกจ่ายดอกเบี้ยเยอะ ลงทุนเยอะ วัตถุดิบอาจจะน้อยก็ได้ แต่หรืออาจจะวัตถุดิบเยอะก็ได้ แต่ต้นทุนมันสูง cost มันเยอะเห็นไหม C เยอะ cost เยอะ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ย บริหารต้นทุนเก่ง cost ต่ำกำไรเนี่ยหนึ่งกับสองกำไรเท่ากัน margin เท่ากัน margin มาจาก P ลบ C นะครับ P ไอ้สีอิฐเนี่ย สีปูนเนี่ย คือกำไรหนึ่งกับสองกำไรเท่ากันไหม เท่ากัน แต่สีม่วงอ่ะ ไม่เท่ากันหนึ่งกับสองเนี่ย ใครให้ consumer surplus มากกว่าสองให้มากกว่า แต่สองต้นทุนต่ำกว่าสองขายถูกหรือแพงกว่า ถูกกว่า P P P สองเห็นไหม P ต่ำกว่า P หนึ่งแพงกว่าไหมแพงกว่า P หนึ่งขายแพงกว่า P สองขายถูกกว่า แต่ P หนึ่งให้ consumer surplus มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าตามไม่ทันนะ มันเกี่ยวกับเรื่องการขายของ เมื่อขายแพงกว่า แต่ให้ value น้อยกว่า แต่ต้นทุนสูงกว่า สูงที่นี้ก็ตอบไม่ได้ว่าต้นทุนสูงเพราะอะไร สูงเพราะให้วัตถุดิบเยอะ หรือว่าให้วัตถุดิบน้อย หรือดอกเบี้ยเยอะนึกภาพนะอ่าเมื่อ consumer surplus เยอะ ก็คือสองแต่ราคาถูกกว่า คุณคิดว่าผู้บริโภคต้องการหนึ่งหรือสองใครต้องการสองยกมือ ใครต้องการหนึ่งยกมืออ่าเข้าใจตรงกันนะ อันนี้เข้าเรื่องครับ ในภาวะที่เศรษฐกิจผันผวน ภาวะที่ความไม่แน่นอน ค้นพบตัวตนให้เจอว่าหน้าที่บทบาทเราอยู่ตรงไหน เรารับผิดชอบอะไรสาสี่คำนี้จำให้แม่นนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจที่มันผันผวนเนี่ยนะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ บางครั้งเนี่ยคุณไม่รู้ว่าอยู่ในสถานการณ์อะไรคุณอาจจะว่าโอ้โหใช้สิ่งที่ฉันทำเนี่ยสุดยอดเลยนะ motivate ทุกวัน แต่หารู้ไหมว่าคุณจะล้มคืนมาเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะอยู่ในหน้าผา วันไหน วันไหนมันอ่าเขาเรียกนะอ่าน้ำหนักมันเยอะขึ้น ดินมันรับรับแรงไม่ไหวก็ลงไปทั้งกลุ่มแหละตกหน้าผา คุณใครรู้ตัวไหมว่าอยู่ในสถานการณ์นี้บ้าง รู้ไหม เช่นเราที่ผ่านมาเราเคยสะท้อนตัวเองไหมว่าเฮ้ยเราทำอะไรไม่ทำอะไรทำไปแล้วเฮ้ยรู้สึกเราหวาดเสียวนะทำผิดทางอยู่มีไหมเดินผิดทางรู้สึกว่าไอ้สถานการณ์ที่เราทำอยู่มันจะอยู่ในขอบหน้าผานะต้องระวังนะเคยแล้วหัวหน้าทีมมีไหมพาไป ไหมเอ้ยเราโมติเวตกันมาเลยพวกเราเดี๋ยวต้องบุกต่อหารู้ไหมว่ากำลังจะหลุดตกหน้าผาอีกแล้ว มีไหมครับ นี่คือสิ่งที่อันตรายนะครับอะไรที่ทำให้คนไม่ค้นพบเรื่องนี้ก็คือเรื่องสี่เรื่องครับ เพราะโลกปัจจุบันมันมีคำว่า volatility volatility คืออะไรครับ volatility คือแปลว่า ผันผวน นะครับผันผวนคือมันไม่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเฮ้ยวันนี้ทำท่าจะดียางมันทำท่าจะขึ้นอ่ะมันลงมาอีกแล้ว ทำท่าจะลงอ่ะมันขึ้นอีกแล้วเป็นไหมครับภาคใต้เป็นอย่างนั้นไหม ตอนนี้ราคากำลังแกว่งไหม ขึ้นลงขึ้นลงไหม เออพอสถานการณ์ผันผวนเนี่ย แก้ด้วยอะไรครับ vision ดีครับ vision คืออะไรครับกำหนดเป้าหมายว่าเราจะเป็นอะไร การกำหนดเป้าหมายและวิธีการตลอดจนสิ่งที่เรามุ่งมั่น vision ดีๆประกอบด้วยคุณค่าที่เรามีความตั้งใจและฝันที่เราอยากเป็น เอาสามสิ่งมารวมกันปรากฏว่าถ้า vision เราใช่ จะผันผวนยังไงฉันก็ยังมุ่งมั่นฉันยังไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนผมเนี่ยผมบอก J N C ยังไงเรามุ่งมั่นชัดเจน vision เราชัดเจน vision เราบอกว่า เราจะเป็นเลิศนะ ในธุรกิจขายตรงนะ ที่ส่งเสริมให้ทุกคนสนับสนุนทุกคนให้ประสบความสำเร็จโดยนวัตกรรมทางอาชีพแบบใหม่นี่หลักการของเราเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราเราชัดเจนเราจะไปสู่ความเป็นเลิศเรื่องนี้เราก็เน้นเรื่องนี้เราจะทำนู่นทำนั่นทำนี่เพราะฉะนั้นพอ vision ชัดเราก็มาสู่ความเข้าใจความเข้าใจก็เหมือน mission ภารกิจเราจะทำอะไร ภารกิจเราจะทำอะไรทำอะไรกับองค์กร แก้ด้วยการ สร้างความไม่แน่นอน คำว่า uncertainty แปลว่าความไม่แน่นอน ธุรกิจจะไม่แน่นอนก็เพราะภารกิจไม่ชัดเจน clarity ก็คืออะไรครับ clarity คือ ทำให้มันชัด ชัดในสิ่งที่ เราชัด นี่คือสภาพโดยรวมครับทีนี้ถามว่าทำไม นี่ปัญหาของท่านคืออะไรครับปัญหาอะไรไม่ใช่ก็อย่ามาเป็นปัญหา อะไรที่มันเกี่ยวกับประโยชน์ของเรา เอาตัวนั้นน่ะนั่นคือปัญหา วันนี้ก่อนจะบอกว่าไปสู่ความสำเร็จไม่สำเร็จนะ นึกถึงว่าปัญหามีอะไรบ้างเขียนไว้หมด และขีดว่าปัญหาไหนใช่ปัญหาอันไหนไม่ใช่ปัญหาตัดมันออกไป อะไรที่ไม่ใช่เป็นปัญหาแต่ยังเป็นปัญหาในอนาคตเอาปัญหาระยะสั้นขึ้นมาก่อน อะไรที่แก้ได้อะไรที่แก้ไม่ได้ไอ้ที่แก้ได้ทำตรงนั้นก่อนไอ้ที่แก้ไม่ได้เอาเก็บไว้ทีหลัง อะไรมีผลกระทบปัญหาไหนกระทบเอาขึ้นมาแรกๆอะไรไม่มีผลกระทบเอาไว้หลังๆดูว่าอะไรมีผลกระทบอะไรที่ควบคุมคุมได้ควบคุมไม่ได้ นะครับเรียกว่าเป็นเรื่องของอีกวิชาหนึ่งนะ เรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ ปัญหาไม่ใช่เป็นปัญหาเลยทำไมต้องขายตรง ก็ขายตรงบอกแล้วไงอนาคตอ่ะมันจะเป็นอะไรที่เป็นโอกาสสำหรับคน แน่นอนถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ คุณก็ไม่ต้องทำขายตรง คุณก็เป็นเจ้าของธุรกิจไป ถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณก็ไม่ต้องทำขายตรงนะครับ แต่ถ้าคุณจะทำขายตรงกับ เจ เอ็น ซี และครอบครองทุกมิติ ทุกคนที่เข้ามาใต้ล่างคุณ คุณครอบครองหมดเป็นเงินด้านที่ห้า อันนี้คุณครอบครองหมด ทำไมต้องขายตรง เพราะมี passive income เพราะมีระบบ เพราะมีสินค้า เพราะมีคน มีหน้าร้าน โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย แรงบันดาลใจ กลไกสู่ความสำเร็จ มนุษย์เราเนี่ยจะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ฝันครับ ฝันใหญ่ฝันเล็กนะครับ มีกี่ฝันครับ ฝันมากฝันน้อย เว้นต้องฝัน ฝันเสร็จแล้วต้องหาวิธี คิด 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 คิดให้ออก คิดไม่ออกต้องคิด คิดเรื่อยๆ คิดเรื่องเดิมๆ คิดบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะเกิดความคิด คนเรากระบวนการความคิดมันจากการคิดทุกวัน พอคิดเรื่อยๆปุ๊บ มันจะหาวิธีเอง เหมือนเราจะคิดว่าจะทำไงนะ มันก็คิดเรื่องเดิมคิดไป เดี๋ยวมันจะมีปิ๊งสักวันให้เวลากับมันคิดเรื่อยๆ มันก็จะหาวิธีได้ เมื่อค้นหาค้นพบแหล่งที่มารายได้หนทางวิธีการ อันนี้เขาเรียกว่ากระบวนทัศน์ละนะครับ ไปสู่การวางแผนใช้ทรัพยากรว่าเรามีทรัพยากรอะไรบ้าง เมื่อเรามีทรัพยากร เรามีคุณค่าเราจะไปใช้มันยังไง คุณค่าขององค์กรมีสองอย่างความสามารถคน คนเนี่ยเป็นทรัพยากรไหม เป็น แล้วคนมีความสามารถไหม เอาสองอย่าง คนเยอะความสามารถเยอะ ไม่ใช่คนเยอะแต่ความสามารถไม่มีต้องไปด้วยกัน เอาความสามารถบวกทรัพยากร แล้วบริษัทมีอะไรเป็นทรัพยากรให้ท่านบ้าง ทรัพยากรบริษัทมีอะไรบ้าง หืม อะไรเป็นทรัพยากรบ้าง สินค้าเป็นทรัพยากรไหม สาขาเป็นไหม e-wallet เป็นไหม เออ มีอะไรอีก โปรโมชั่นได้ไหม ทุกอย่างที่บริษัทออกมาเป็นทรัพยากรให้คุณใช้ไหม อยู่ที่ว่าคุณใช้มันไม่ใช้มัน งั้นความเชื่อจึงเป็นหัวใจอย่างยิ่งยวดในการทำให้คนเราสำเร็จ แต่การตั้งเป้าหมายก็สำคัญกว่า เพราะถ้าท่านมีความเชื่อ แต่เชื่อแล้วไงต่อ อยู่ที่เดิม เชื่อแล้วไง ไม่ทำอะไร เชื่อไม่เชื่อ ดีไม่ดี แต่ไม่ทำอะไร เรื่อง business model ทุกคนรู้แล้วนะ ใครไม่รู้สไลด์นี้ ใครไม่รู้บ้างสไลด์นี้ ใครไม่รู้สไลด์นี้ หืม ใครไม่รู้ถามสิ สงสัยถามไหม ไม่สอน ใครไม่รู้ครับ สไลด์นี้ อ้าวเชิญถามเลย จะได้มีตัวอย่าง ถามถาม
อยากรู้ทั้งหมดอะค่ะ
อยากรู้ทั้งหมด อ่า อยากรู้ทั้งหมด อ่า ผู้สำเร็จราชการ มีกี่คนจะขึ้นมาแชร์ให้ผมฟัง ถามดีกว่า ถามบิ๊กดีกว่า บิ๊กช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยซิว่าความหมายคือเข้ามา เจ เอ็น ซี ข้างหน้าข้างหน้า เข้ามา เจ เอ็น ซี เนี่ยโมเดลของ เจ เอ็น ซี ชวนคนเข้ามาทำอะไร สไลด์นี้จะอธิบายว่าไง
ครับผม ผม President Swift โพโสรีนะครับ ก็คือความหมายของ Business Model ก็คือ J and C เนี่ยก็คือเป็นผู้ให้บริการนะครับ บริการอะไรบ้างสำหรับลูกค้าทั่วไปที่เดินเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับเราทำหน้าที่เป็นเหมือนห้างเหมือนห้างสรรพสินค้า คือเดินเข้ามาปุ๊บสามารถซื้อสินค้าก็คือเป็นลูกค้าทั่วไปได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากได้ส่วนลดแล้วก็มาเป็นสมาชิกนะครับ ก็จะได้ส่วนลดไปนะฮะหรือถ้าเกิดว่าอยากได้เงินกลับไปก็คือเราเป็นผู้จำหน่ายอิสระหรือในฐานะหุ้นส่วนทางธุรกิจนะนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยมีร้านโชห่วยอยู่แล้ว
อืม
อยากเป็นเจ้าของกิจการ
อืม
แล้วก็สามารถเอาอ่า M Shop หรือว่า iMart นะครับ ซื้อลิขสิทธิ์ซื้อแฟรนไชส์เนี่ยไปเปิดโดยเราเป็นเจ้าของก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าอีกอีกมุมหนึ่งก็คือผู้ผลิตสมมติว่าเราอยากเอาสินค้าเข้ามาจอยนะครับ ก็คือเป็นคู่ค้าเอาสินค้าเข้ามาร่วมจอยเป็นพันธมิตรกับ เจ ซี ได้นะครับ ก็คือสรุป เจ ซี เนี่ยคือทุกอย่างนะครับทำหน้าที่บริการนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยแม้ทั้งพันธมิตรทางการค้าคือธนาคารนะครับ ก็สามารถมาเข้าจอยเป็นในฐานะก็คือออกบัตรวีซ่าบัตรมาสเตอร์การ์ดให้สมาชิกหรือหุ้นส่วนได้ใช้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืมขอบคุณมากอ้าว
ขอบคุณครับ
ศรีรัตน์ศรีรัตน์หน่อยศรีรัตน์มีอะไรจะเติมเต็มนอกจากบิ๊กพูดไปแล้วมีอะไรที่ยังขาดไปบ้างที่เขาพูดที่อยากจะเสริม
ค่ะในเรื่องของอ่าบริษัทนะคะก็คืออ่าลูกค้านะคะที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเข้ามาด้วยเงื่อนไขของการซื้อนะก็อ่าสามารถเข้ามาเป็นอ่าผู้ซื้อโดยนะคะมีอ่าเงินปันผลคืนนะคะหรือนะคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็สามารถที่จะนะเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจโดยใช้เครื่องมือของบริษัทได้ค่ะ
อันนี้อันนี้เขารู้แล้วอันนี้เขารู้แล้วเมื่อกี้บิ๊กเขาพูดไปแล้วแต่ว่าเพิ่มเติมจากที่บิ๊กเขาพูดไปแล้วมีอะไรขาดไปบ้าง
ค่ะ ก็ในเรื่องของบัตรเครดิตนะคะ
บัตรเครดิต
ค่ะ
อะไรในส่วนของบัตรเครดิตอยู่ตรงไหน
อ่าของธนาคารค่ะเป็นอ่าพันธมิตรคู่ค้าค่ะ
อืม มันแล้วเราได้ประโยชน์อะไร
อ่าตรงนี้นะคะในการใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถที่จะอ่าใช้ เอ่อซื้อสินค้านะคะอะไรก็ได้แล้วมีเงินปันผลคืน
มีเงินปันผลผลจากไหน
อ่าจากการซื้อสินค้าผ่านบัตรเครดิตค่ะ
โดยที่ธนาคารให้อะไรเรา
อ่าธนาคารเนี่ยนะคะก็จะให้ อ่า บริษัทจอยคอยเป็นคนออก อ่าเป็นคนอนุมัติวงเงินนะคะบริษัทอ่าค่ะ
เป็นคนเดียวดูเครดิตลูกค้า
ธนาคาร ค่ะ
และใครออกบัตร
อ่าธนาคารกรุงเทพค่ะ
ใครเป็นเจ้าของระบบ
เจ้าของระบบคืออ่า เจ ซี ค่ะ
ไม่ใช่ครับ เจ้าของระบบคือใครครับ ฮะ ชื่ออะไรชื่ออะไร ต่างชาติชื่ออะไรอ่ะ แซ่อะไร ต่างชาติแซ่อะไร ชื่ออะไรครับ วีซ่าอ่านะ
ค่ะ
วีซ่าคือเจ้าของระบบ
ค่ะ
แต่คนที่ลงทุนออกบัตรคือ
ธนาคารกรุงเทพค่ะ
เออเพราะธนาคารกรุงเทพเป็นคนออกค่าบัตรให้ ใครเป็น เจ้าของลูกค้า
อ่าเจ้าของลูกค้า ก็คือ J&C ค่ะ
อ่า เจ เอ็น ซีเราเป็นเจ้าของลูกค้าร่วมร่วมกันไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นนะ
ค่ะ
งั้นเราใช้ประโยชน์สามประสานใช้ประโยชน์ร่วมกันทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันเขาเรียกว่า economy sharing ประโยชน์แบ่งปันทางเศรษฐกิจทางเศรษฐศาสตร์นะ เรียกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐศาสตร์เชิงสร้างสรรค์เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็น partner และล่าสุดเนี่ยอ่าเรามี partner รายใหม่ partner รายใหม่เป็นใครข้างหลังที่ข้างหลังเนี่ยเขารู้ อันนั้นต่อนั่นนั่น partner อ่ะ part เติมช่วยกันเติมคนละหน่อย
ครับ partner เท่าที่ผมได้ฟังข่าวมาแล้วพยายามจะดูว่าอะไรคือความชัดเจนนะครับ คือ Big C
อืม
แล้วก็ อันนี้คือขอคำตอบนะครับ เท่าที่ผมได้ยินมาก็คือ Big C เนี่ย
อืม
มีการทำ เอ็ม โอ ยู ไปแล้ว แล้วก
อืม็
กำลังจะเป็น ซัพพลายเออร์ที่จัดหาแหล่งสินค้าที่ราคาถูกมา supply ให้กับ Joy and Toy
อืม
ครับที่ทราบมาแค่นี้
การหาพันธมิตรที่ทำให้เรามีต้นทุนถูกลง
ครับ
เรามีประโยชน์มากขึ้น
ครับ
เราเพิ่มศักยภาพสูงขึ้น โอกาสมากขึ้น ล้วนแล้วเป็นพันธมิตรที่ดี จริงไม่จริง
จริงครับ
เราได้เปรียบไหมครับ
ได้เปรียบ
สร้างความได้เปรียบไหมครับ
สร้างครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นวันนี้ เจ เอ็น ซี พยายามหาพันธมิตรที่เป็นเหมือนง่ายๆว่าหาอุปกรณ์เสริมมาช่วยทำให้เราบินสูงขึ้น จริงไม่จริง
จริงครับ
เอออันนี้เขาเรียกว่าการเพิ่มพูนศักยภาพและความขีดความสามารถ นอกจากในมุมมิติเรื่องของพันธมิตรแล้วยังมีอย่างอื่นไหมที่ทำให้เราได้เปรียบ ใน Business Model นี้ หาหาผู้ช่วยหน่อยไหมเอา upline ข้างๆช่วยไหม
พี่ช่วยหน่อยครับ
เออเออเออมีไหมมีนึกอะไรออกก็พูดมาไม่เป็นไร อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการหลักการ coaching คือสะท้อนให้รู้ว่าคุณรู้อะไรไม่รู้อะไรนึกภาพใช่ไหมผมต้องรู้ก่อนว่าคนคนในองค์กรเรารู้อะไรไม่รู้อะไร มีอะไรไหมจะบอกยังมันมีอะไรไหมที่ยังไม่ได้พูดไปในในเรื่องของ business model นี้ บัตรเครดิตพูดไปแล้วมีอะไรอีกเรามีมิติอื่นไหมอะไรนะอ่าเป็นผู้ให้บริการในฐานะเป็นการฝากเงินได้อ่ามีอะไรแต่ว่าตัวนี้เราไม่เน้นนะเพราะเราใบอนุญาตยังไม่ผ่านรอรอนิดหนึ่งนะครับอ่าต้องรอให้ฟินเทคมันออกมาก่อน มีอะไรอีก มีอะไรไหมใครจะตอบได้ไหมใน business model นี้มีอะไรที่คนอื่นพูดแล้วแต่เรายังไม่ได้พูดมีไหมที่เรารู้สึกว่ามันขาดไปมันน่าจะเติมได้มีอะไรไหมที่น่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกที่ฟังร่วมกันว่าในแง่ business model แล้วเนี่ยเรามีอะไรที่ยังบอกบอกไม่หมดยังบอกได้อีกว่า J N C เป็นอย่างไร ในมิติไหนมิติไหนที่ยังไม่ได้พูดครอบคลุม เราพูดถึงการเป็นสมาชิกเราพูดถึงการเป็นเจ้าของร้านค้าแล้วเราพูดถึงคนที่เป็น partner แล้วเรายังไม่พูดถึงอะไรครับผู้ผลิตผู้ผลิตเป็นยังไงเป็นยังไงได้ประโยชน์ยังไงอ่าไก่ว่ามาดิไก่ยังไงอ่ายืนขึ้นยืนขึ้นอ่าอ่าเป็นยังไงครับ
ก็เจ้าของสินค้าที่มีสินค้าเอามาฝากขายในห้างของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และมีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ค่ะ
ประโยชน์ร่วมกันยังไงผู้ในฐานะผู้ผลิตจะได้เปรียบหรือได้ประโยชน์อย่างตรงไหน
ก็แบ่งแบ่งผลประโยชน์ระหว่าง เจ ซี กับเจ้าของสินค้าค่ะ
แบ่งกันยังไง
โดยการใช้ผู้จำหน่ายอิสระ
ในส่วนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ได้ประโยชน์ร่วมกัน
cost sharing ตรงนี้เขาเรียกว่าแบ่งต้นทุนเห็นไหม business model เนี่ยมันบอกมาแล้วนี่แบ่งกำไรอันนี้แบ่งผลประโยชน์อันนี้แบ่งต้นทุนอันนี้แบ่งเศรษฐกิจแบ่งทางแบ่งประโยชน์ทางเศรษฐกิจถามว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องการแบ่งต้นทุนซัพพลายเออร์แบ่งอะไรกับเราแบ่งได้ประโยชน์อะไรกัน
ต้นทุนต่ำ
หืม
ได้เราได้ต้นทุนต่ำมาจาก
ใครได้ต้นทุนต่ำ
เจ ซี ได้ต้นทุนต่ำจากเจ้าของสินค้า
ต้นทุนต่ำจริงหรือเปล่ามันมีสองมิตินะ
ค่ะ
มิติหนึ่งเราจับมือกับบิ๊กซีบิ๊กซีต้นทุนสินค้าต่ำมาให้เราเป็นพันธมิตรเป็นคู่ค้าอีกมิติหนึ่งซัพพลายเออร์เอาสินค้ามาขายให้ J N C ต้นทุนต่ำไหม เราได้ต้นทุนต่ำไหม ต่ำเรื่องอะไร เราต่ำเพราะเราไม่ต้องมีสต็อก ถูกไหม เพราะว่าเจ้าของสินค้าเป็นผู้สต็อก ต่ำในแง่ของ cost of capital เห็นไหม มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก cost of capital ต้นทุนทางการเงิน ถูกไหมครับ แล้วซัพพลายเออร์ได้ต้นทุนต่ำเรื่องไหน
ค่าใช้จ่าย
ต้นทุนที่ซัพพลายเออร์ได้ได้ประโยชน์จาก J N C คืออะไร ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องค่าโฆษณา ไม่ต้องมีค่าอะไรอีก ไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องมีอะไรอีก ไม่ต้องมีสถานที่ ไม่ต้องมีคนขาย ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องอะไรอีก ค่าขนส่ง ไม่ต้องมีอะไรอีก ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา ไม่ต้องมีอะไรอีก ไม่ต้องมีงบอะไร งบโปรโมชั่นต้องทำเองไหม ไม่จำเป็น ถ้าไม่ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ใช้ของบริษัทได้ไหม อ่า ถูกไหมครับ อะไรนะ ค่าหน้าเชลฟ์ เขาเรียกว่าค่าแฟรนไชส์ฟรี นะ ค่าแฟรนไชส์ฟรีคือค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าแฟรนไชส์ค่าแรกเข้าไม่ต้องมี เห็นไหมครับ ตกลงโมเดลเนี่ยบอกทั้งแบ่งต้นทุน แบ่งประโยชน์ แบ่งกำไร หลายคนเห็นสไลด์นี้ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ไม่ได้พูดหมด ก็เรียกว่าพูดไม่ครบ คนนึกภาพออกไหม แต่ถ้าคุณอธิบายหมดเขาเห็นคุณค่าไหม ยิ่งชัดเท่าไหร่คุณค่าก็ยิ่งเกิด มันวัดกันตรงนี้ไม่ได้วัดกันที่ว่ารู้อะไรไม่รู้อะไร ว่าฟังเผินๆไม่ใช่ แต่ถ้าบอกแบ่งกำไรกำไรมาจากไหน อันนี้ชัดละ เห็นไหม พอเขาตระหนักรู้ โอ้ฉันดีนะนี่จะมีของนี้ก็ของมาขายได้สิ ฉันได้ลดต้นทุนเพราะฉันไม่ต้องไปจ้างคนขาย จริงไหมครับ เขาอาจจะอยากเข้ามาร่วม โอ้พี่ตัดสินใจมีไหมครับ พี่ทำไมสิบห้าโก โอ้พี่ค้นพบแล้วนะ ถ้าพี่สิบห้าโกนะ ถ้าพี่เอาของมาขายนะ แล้วพี่ซื้อเข้าโค้ดพี่ทุกคืนทุกวันนะ เอาของบริษัทไปขายเองด้วย แล้วมันซื้อก็ของซื้อของพี่เองหมุนเวียน พี่เอาของมาฝากขายแล้วพี่ก็ซื้อกลับไป แล้วก็ไปขายผ่านระบบ แล้วพี่ก็ได้ประโยชน์สองเด้งสามเด้งยังไงพี่ก็คุ้ม คุณว่าเป็นไปได้ไหม เห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ยเราอย่าไปมองว่าลูกค้าเห็นอะไร อย่าไปคิดแทนเขา ต้องให้เขาคิดเองว่าเขาคิดแล้วมันถูกไหม เราต้องสำรวจก่อนว่าคิดแล้วถูกไหม เคยไปหาหมอไหม หมอให้ยาหมอจะถามเป็นยังไงบ้าง ก็ถามอาการไปเรื่อย เดี๋ยวหมอให้ยานี้เนี่ยมันจะมีอาการอย่างนี้ขึ้นผื่นสักวันสองวันหลังจากนั้น มีอาการแล้ว อย่าไปตกใจแล้วมันจะดีขึ้น แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ก็กลับมาหาหมอนะ หมอยังบอกอย่าอย่าลืมกลับมาหาหมอใหม่นะ เพราะหมอก็ยังไม่รู้ว่าจ่ายยาจะได้ผลไม่ได้ผล ขอกลับมาเช็คอาการหน่อย จริงไหมครับ คุณเคยหาหมอหมออย่างนี้ไหม พูดสูตรนี้ไหม แล้วก็ถามนัดล่วงหน้าในอีกสามวันมาเจอกันนะ แต่หมอก็ไม่รู้ไงว่าจ่ายไปเนี่ยมันจะได้ผลเปล่าวะ และต้องสะท้อนกลับหมอยังต้อง coaching เลย อย่าลืมมาบอกหมอนะว่าแต่ถ้าดีขึ้นไม่ต้องมาหาหมอแล้วนะถือว่าหายแล้วอ่าถูกไหมครับหมอก็ไม่รู้กันอ๋อถ้าดีแล้วไม่มาหาแสดงว่ามันดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าไม่ดีขึ้นอย่าลืมนะหมอจะได้มาดูว่าจะได้จ่ายยาไอ้ขนาดนี้ไปหรือยาไม่ถึง ยาผิดหรือเปล่า อาจจะหมออาจจะจ่ายยาผิดก็ได้ถูกไหมเพราะไม่รู้เพราะว่าคนบอกไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรบอกว่าปวดหัวตัวร้อนก็เลยให้ยาแก้ไข้ไปที่แล้วไม่ใช่มันเป็นโรคอื่นถูกไหมครับหมอจะรู้ว่าเป็นโรคอะไรที่แท้จริงหมอก็ไม่รู้กันเพราะเราไม่รู้ตัวเราก็เหมือนกันลูกค้าก็ไม่ได้บอกเราว่าเขาเป็นอะไรก็ไม่ได้บอกเราว่าชอบไม่ชอบอะไรพูดไปพูดมาคุยกันไม่รู้เรื่องจริงไหมครับ อันนี้การสะท้อนกลับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขออนุญาตให้พูดภาพเรื่องนี้ก่อนแล้วก่อนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวรับประทานเบรกแล้วเนี่ยจะได้เข้าใจว่าผมกำลังพูดอะไรนะครับก่อนจะไปเร็วๆนะครับ วันนี้เป็นการบ้านก่อนที่จะให้คนอื่นพูด สะท้อนกับ สามเรื่องวันนี้เราพูดเรื่องเช้าไปเรื่อง value creation คุณค่าที่มากกว่าความสะดวกการยอมรับ สามเรื่องนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเราจะสอนเรื่องนี้แล้วก็สอนเรื่องอื่นในวันพรุ่งนี้นิดหน่อยนะครับแต่คุณค่าในเรื่องนี้เชิงสร้างสรรค์อย่างไร เดี๋ยวจะมีคำตอบแล้วก็จะมาบอกกันในช่วงท้ายๆนะครับว่าคุณค่าวันนี้ดีอย่างไรนะครับ สามเรื่องจำให้แน่นคุณค่าที่มากกว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการรูปแบบธุรกิจเครื่องมือเครื่องมือคือความสะดวก perception คือการยอมรับวันนี้ลูกค้ายอมรับอะไรเราเรามีความสามารถไหม เราพูดจายังไงบุคลิกยังไง บุคลิกภายนอก attribute ดี ability ความสามารถมี attitude ดี ทัศนคติดีชีวิตดีนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าผู้นำ สาม เอ perception ดีก็คือการยอมรับรับรู้ดีคนก็อยากจะทำธุรกิจกับเราเพราะว่าอะไรครับ สามเรื่องนี้เป็นคุณค่าที่เชิงสร้างสรรค์ นะครับก็เดี๋ยวอาจจะตอนท้ายถ้ามีเวลาก็จะตบอีกนิดนึงว่าสามเรื่องนี้เป็นประโยชน์อย่างไร